บอกอายุกูเลยว่าเพลงนี้มันดังในยุคเราตอนนี้เฮ้ยเจ้าเฮ้ยเจ้า
โอ้ยตกใจ
เฮ้ยมาปลดปล่อยพลัง
มันร้องอย่างนี้จริงเหรอ
ใจจริงจริงก็มีแต่ตูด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 ตี
หมายเลขที่ท่านเรียก ไม่สามารถ อ้าว
ไม่ไม่ใช่ต้องหมายเลขที่ท่านเอิญบอสามารถติดต่อได้ได้ขนาดนี้อยู่นัมเบอร์ยนนี่สองกันนี้ก็ดอกก็แดก
รู้ว่าผมนอนคว่ำหรือนอนหงาย
คุณนอน กูก็ว่าจะกูก็ว่ามาจากความนั่นแหละแต่กอกูดูที่มันเด่ขึ้นมาก็เหมือนนอนหงายเหมือนกันนะ ไม่มีใครมาเลย สวัสดีครับว้าว
นี่
เมกา
อยู่ท่าเรือน่ะมันอยู่ท่าเรือมันอยู่ท่าเรือ
เฮ้ยเมกาก็ซิโอนตาแดงๆ ไว้ใจได้กันอุ้ยแก่แล้วเพลงแก่ว่ะไม่เอานะ บอกอายุกูเลยว่าเพลงนี้มันดังในยุคเราตอนนี้เฮ้ยเจ้าเฮ้ยเจ้า
โอ้ยตกใจ
เฮ้ยมาปลดปล่อยพลัง
มันร้องอย่างนี้จริงเหรอ
ไงร้องแต่ละที
อั
อันเลย
ผมอยากเห็นขาเมกาก็ซิล่าวะ
เออข้างล่างมีอะไรวะ
เออน่าค้นหาเนี่ย
ไม่มีจมดิน
อ้าว
โอ้จมดิน
ตัวขาด
เมกาก็ซิล่าหรือว่าหน่อไม้ ขอโทษขอโทษ
ขอโทษครับขอโทษครับแมวยาว
ได้ยินเสียงเมื่อกี้นึกว่าเสียงดิสโก้
ร้องแต่ละทีไม่คือกันสักที ไปได้เวลาบุกแล้วพวกเราตอนบินไกลมันบินไกลไปทางไหนก็คือ
บินไกล
มันบินไกลไปทางไหนก่อนเครื่องบินแหม่
ซ้ายคืออะไรอ่ะ
พี่พี่นี่กันนี่กันนี่กันเรื่องสีเรื่องสีของเมกาเมกาเมกา มันกำลังแผ่รังสีพี่
อะไรอะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอดับ
เห็นป่ะแดงๆนั่นน่ะองแดงๆมันขยายอยู่ไหน
ไม่เอาแล้ว
มีคนมามีคนมา
โอเคโอเค
ป้องน็อกไปเดี๋ยวเบิ่งเอ๊นอนทำไมครับ เออมันหลอยมันหลอยเนี่ยมันหลอยมันหลอยมันนอนนิ่งๆอย่าเดินเข้าไปนั้นมันจะมีอะไรวะ
เอออยากเดินเข้าไปบอกว่ารักเธอ
เฮ้ยมาเป็นเพลงพิเศษโลซัมเลยวะ
ผมโลโซ
เฮ้ยอยู่ที่ไหนวะ
ผมจะเข้าไปดู
ในเมียงในเมียงในเมียง
เมียงในเมียงระวังระวัง ข้างหลังยิงมา
เออเออเออโอ้ยโดนยิงโดนยิง
เขาที่ว่ามันมา โดนหนึ่งตัว
เออเออผมผมถึกยิงผมถึกยิง
เยอะเยอะพวกเยอะ รถไปอีกคันหนึ่งพวกตะเกาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอะไรเนี่ยอะไรกันเนี่ยเฮ้ยโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรกันวะ ถามก่อนถามก่อนว่าคืออะไรเดี๋ยวเดี๋ยวคืออะไรคืออะไรกันเนี่ยเขามาทำอะไรกันที่เดียวก่อนเดี๋ยวก่อนพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเต็มหมดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอ๋อเต็มหมดเดี๋ยวก่อนอะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราต้องข้ามอีกพี่เราต้องข้ามเราต้องข้ามอีกเดี๋ยวก่อนดูดิ
หินนี่หินนี่
เห็นแล้วเดี๋ยวสไลด์ให้เอดับเอดับ มันไม่โผล่มันไม่โผล่ฆ่ามันคุมสีกมันไอ้เฮ้ยพี่โอ้มันเขาต้องฆ่าเพื่อนยังอยู่ตัวนึง
หมูหมูมันหมูมันหมูมันยังอยู่ตรงนี้คนหนึ่ง
เฮ้ยพี่กลับไปพี่พี่พี่กลับไป ชมพูเจ็บ ชมพูชมพูน็อกชมพูน็อก
แจ๋ว
บน เดี๋ยวเพื่อนมาข้างบน
นี่เลยพี่แซม
โอเคโอเค
โป๊ะ ไม่โดนมันวิ่งมาชุบเพื่อนนี่เรามาชุบเพื่อนพี่มาชุบเพื่อนมาชุบเพื่อนชุบเพื่อนพี่เอามันเอามัน
มันอยู่ในบ้านมันอยู่ในสโมกมันอยู่ในสโมก เออ
เออเอาฟุกเอาฟุกฟุกฟุก
ซอยแน่ซอยแน่ซอยแน่
รถมา อ่ารถมาทั้งตีเลย โอ้โหแล้วมันผิวอะไรขนาดนั้นวะน่ะ ลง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 
ไปไหนไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
ลงลงลงล็อก เจ็บไปเดินหน้ารถ
ยิงรถมันยิงรถมัน
หลังรถหลังรถหลังรถหน้ารถหน้ารถหมดหมดหมด
ยิงรถมาเลยเอาให้รถระเบิด
หลังบนบนบนทางขวามือทางขวามือเมื่อกี้มาอีกตีหนึ่งมาที่เดิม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 หินเดิมเลย
ใช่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 
ป้องเฮ้ยเป็นล็อกได้ไงวะหลังมันทำด้วยอะไร
หามุมยิงให้อยู่
อะไรกันวะเนี่ยวันนี้เนี่ยอะไรเนี่ยโอ้โหมากันลืมลับเลย
เอ้ยผมผมถึงยิงผมถึงยิง
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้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 ข้างล่างเอาโอ้บนหัวไอ้ยาเครื่องเครื่องหัวกูแตกช็อตนี้ โหลืมล่ำลืมล่ำจริงไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เออ อยู่บนหินข้างบนหินก้อนใหญ่เบ้
มันบินได้ปะกระเป๋า
นั่นแหละพี่ นั่นแหละพี่ไป
ฮะฮะ
เออเอาไปมันเออ เออยังไงมึงยังไง
เออ
เออเออเออข้างหลังข้างหลังเอาเอาวิ่งมายังไงยังไงวิ่งไปกำลังวิ่งเข้าวงพี่ขึ้นสโคปไปเลยยิงไปเลย เออ มันยังไงเติมยาเติมยาทันไหมทันไหมทันไหมลาก่อนสามเฮ้ย เฮ้ยลงมาเฮ้ยไม่มีไม่มีคิดว่านะ
ไม่มี
ตอนนี้นะตอนนี้ไม่มี
ผมว่ามีผมว่ามี
นี่ไงพี่กับผมเลย
เฮ้ยจริงด้วย แม่ไปใส่ระบุ โมโห
ยาเออนี่ต้องกูเก่ง
อ๋ออยู่นี่อยู่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
มึงมาเลยแก
น็อก
น้อยอีกแล้วขาดตัวหนึ่งขาดตัวหนึ่งอู้ดูดีก็ลงมาด้วยกัน
มีพลังงานบางเฉียบก็เป็นได้
บางกรอบ
ด้วยนะ
บางอย่าง
บางกรอบอร่อยเลยนะพี่
ก็บางเฉียบอีกผู้นึงก็บางกรอบโอ้
เฮ้ยแต่ถ้าน้ำมันนี่บางจากนะ
อ่า
เออ
แต่ถ้าบางกอกก็เป็นจังหวัดนะ
เฮ้ย
ถ้า Battle Royale บนมือถือที่ดีที่สุดที่ต้องอะไร
บางจีโมบาย
ไม่ใช่
เลิกเลิก
เออก็มุกก็มุกบางอยู่ไม่ใช่เหรอ เข้าหัว น็อก
โอ้ยเก่งโคตร
นี่นี่นี่ วิ่งเข้ามากันแล้ววิ่งเข้าไปตัวนึงนอนอยู่โดนยิง ตีนอนนอนมานอนมานอนในวง
ไม่มีคนนอน
วงประกบชิบหายแล้ว
อ้าเจ็บ
โอ้ยทันทัน ทัน bandage ทัน bandage ทันปะทันอยู่โอ้ย โอ้ย bandage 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 โอ้ยไม่ทันไม่ทันวงนี้อีกแล้ววงนี้อีกแล้ว
อุ้ย
พี่เอามือไปค้ำวงไว้ก่อนพี่
ลุงไม่ต้องห่วงลุงไม่ต้องห่วง
หมู
กูว่าแล้วตายวงที่สามเฉย เล่นไม่ดูวงอีกแล้วเล่นไม่ดูวงเป็นอย่างนี้ทุกทีเชีย
อะไรวะเนี่ย